ท่านผู้ชมครับเข้ามาที่ในเมืองครับโอกา h โฮมาซิตี้เพื่อมาเที่ยวชมเมมโมเรียลครับสถานที่ที่เคยเกิดอุบัติเหตุครับโอกาโฮมาซิตี้เนชันเมมโมเรียลแอนด์มิวเซียมครับเดี <c oughs> ย๋ยวเราเข้าไปดูกันหลวงพ่อดรกสังคมก็ไม่เคยมา <c oughs> <c oughs> S yes s ร r ว e โ a u ิโกมันี่มิวเซียมโจท่านดูสิครับเขาเขาคลุมต้นไม้ด้วยครับนะเอาใบสนมาใยใยแล้วก็มาคลุมมาห่มดิน

ครับ<อ>ลุงพ่อดูเขาห่มดินดิเขาเอาฟางมาห่มดินฟางมาคลุมดิน<อ>คลุมต้นไม้ครับ<อ> <laughs> raining the water stay inside the rock grass under the soil If you want to do all the two by three? I'll probably eat. I love it. Yeah, it looks like it's deep water. Okay. Don't step on it too deep. <laughs> oh he put his feet on it, so it looks like he walked on water. Yep, you dump, we'll make the bump. Under, yeah. and under the, the building oh, oh this is it. Yeah, ah, nice. and then, uh, photo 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 beautiful nice nice view 911 in yeah. is in New York. It's different, different bombs. It's the, the car and the, the parking lot. No. I don't know how But the whole the um a little over a third of it and then they tore the whole thing down about a month later. The big right here is where the building used to be. Um, yeah, and Bed, huh? I left from New York in two thousand September. i driving back to California, and a year later, September 11th. Lucky, yeah, because we live on, on 29th Street. The downtown is the first street. Only twenty nine blocks away. That's how far you were. Yeah, yeah, twenty nine. Still sir? Yeah. Yes, sir. You you window, อัศจรรย์มากครับที่นี่เป็นสถานที่ที่เกิดเหตุหการณ์ แะเบิดพรีชีพครับเท่าที่ฟังแล้วเป็นเ,เหตุการณ์ที่เศร้าสลดใจเขาก็เลยเสร้างเมมโมเรียนครับคือสถานที่ไว้อาลัยให้กับคนที่เสียชีวิตไปประมาณร้อยกว่าคนนะครับ just have your Thank you very much oh. ถามตำรวจครับิงหญ ได้ใจความว่า29ปีที่แล้วครับมีผู้ที่โกรธรัฐบาลกลางครับนี่คือบิลดิ้งครับนี่คือตึกที่อยู่ตรงกลางนี่คือตึกครับก็เลยมีคนแบบโกรธรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกาด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบนะครับเขาก็เลยระเบิดพรีชีพเสียชีวิต168คนว่าอย่างนั้นนะครับ น,นี่คือข้อความที่หลวงพ่อได้ฟังตำรวจเขาเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครับรายละเอียดขอให้ท่านได้เข้าไปใน Google นะครับค้นหาว่าโอคลาโฮมาซิตนะี้เนชั่นนลเมมโมเรียลมิวเซียมนั่นมีเหตุการณ์ยังไงนะครับวันนี้ก็ได้พาคุณจูดี้และก็คุณบีซีครับพามาเที่ยว มาชมครับพร้อมกับคณะสงฆ์ที่มาศาสนกิจที่ดัลลัสเท็กซัสครับ thank you sir สุด สวยมากครับบ <ingredients S 2> <sensory tissues S 1> ังสกุลนะคืนนี้โรเบิร์ตลีรัสเตอร์จูเนียร์หน่งสอง บางสกุลให้แล้วนะขอให้เธอทั้งหลายสู่สวรรค์ชั้นฟ้านะลูกไปอยู่กับพระเจ้าของเธอท่านผู้ชมครับคงปิดอีพิโซ่เรื่องของดาวทาซิตี้เมมโมเรียลเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับรายละเอียดท่านใดสนใจก็ขอให้ เข้าไปศึกษาค้นคว้าได้ใน YouTube หรือใน Google นะครับพิมพ์คำว่าโอ l าโฮม a ซิตี้เ t ชั่น l m ลแมมโมเรีย e มิวเซียมนะครับแล้วท่านก็จะรู้รายละเอียดต่างๆครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนขอเจริญพร